น้อง มีปืนขายไหม
มีเจ้าแบบนะ แบบดีหรือแบบธรรมดา
เอาอย่างดีมาเลย
เอาแบบสั้นหรือแบบยาว
สั้นก็ได้
อัดแก๊สหรืออัดลม
อัดลม
เอาลูกโม่หรือแมกกาซีน
แมกกาซีน
ดำด้านหรือดำเงา
ดำด้าน
รอแป๊บ
เออ
หมด หมด หมด
เอาแล้วเหลือแบบไหนบ้างเนี่ย
หมดทุกแบบ
เอาอีกตี้เอ้ยแล้วจะถามอะไรเยอะแยะเนี่ยมันเสียเวลาเข้าใจป่ะ
มีมีแต่กุญแจมือเอาเอาไหม
เอามา
เอาแบบเหล็ก
มึงแหลกเหลือกอะไรมึงเอามาหมดอะเอามาวางเรียงตรงนี้เดี๋ยวกูเลือกเองเอาน้ำเปล่ามาด้วย
เอาเอาน้ำแบบ
น้ำอะไรก็ได้เปิดตู้เย็นเจอน้ำอะไรออกมา